เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้อยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นน้องวิวเหมือนเดิมนะครับ Biron top 1เนาะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับน้องเขาขอออกเป็นเซตแทงล้วนนะทุกคน ซึ่งเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่นักแข่งส่วนใหญ่นิยมเอาไปเล่นกันด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ผมก็จะแจกเซต rune item พลังแฝงของน้องวิวก่อนเลยนะครับ เริ่มที่สีแดงนะครับใช้เป็น Onslaught 10 เม็ดนะครับ สีม่วง Assassinate 10 เม็ด ส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ พลังแฝงนะครับใช้เป็น Devil Awakening นะครับ ที่แตกต่างก็คือข้างล่างเนี่ยใช้เป็นพลังแฝงสีเขียวนะครับ เป็นพลังแฝงที่เล่นกับเซตแทงได้ดีมากๆเลยนะทุกคน มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็น Spear of Longinus นะครับ รองเท้ากันซีซีดาบวีไกอาเกาะโอดินวิวแล้วก็ปิดท้ายด้วยเกาะเกิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของไบรอนสายกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ
สายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix 4K เลือกชมได้ทั้งมือถือ iPad คอมและทีวี มีทั้งโปรรายวันรายเดือน และพิเศษกับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้ม เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน ร้านมีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถสแกน QR Code หรือ ไลน์ แอดได้ที่ @sharkpm ได้เลยนะครับ
มาครับ มาดูไบรอนอันดับ 1 เดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้อยู่ใน rank ซูประมาณ 70 ดาวนะทุกคน เห็นน้องเขาแจ้งต้นคลิปว่ากดมากับ carry แล้วก็ roam นะครับ ตอนนี้กดมา 3 คนเนาะ เราก็จะได้เห็นเซตกึ่ง tank กึ่ง damage ที่ยอดนิยมในการแข่งขันเลยนะครับ นักแข่งส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมเล่นสายนี้โดยเฉพาะเลยนะทุกคนเวลาเห็นแต่ละทีม draft มานะครับ ซึ่งสายเนี้ยมันช่วยแทงค้ำ fight ได้ดีมากๆนะครับ อ๋อ แต่ตานี้เป็นทาร่ากลางนะทุกคน เท่ากับว่ามีแท้ง2ตัวนะครับ damage เวทเป็นแค่ดอเรียตัวเดียวนะครับ แต่ดอเรียเขาขึ้นไป roam เนาะ ตอนนี้ก็ชนเลนกับตัวของมาลอดนะครับ เซตนี้เนี่ยก็จะมีไอเทม damage อยู่ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือ spear แล้วก็ดาบวีกนะครับ ที่เหลือเป็นไอเทมแท้งหมดเลยนะครับ บวกกับไบรอนนะครับ combo ไกอาแล้วก็พลังแฝงรองสีเขียวเนี่ยเป็นพลังแฝงรีโกฟนะครับ จะเด้งเลือดโหดมากๆนะครับ เด้งได้เยอะเลยนะทุกคน ใครที่กำลังหาแนวทางนะครับ ดูจากคลิปนี้แล้วก็เอาไปเล่นตามได้เลยนะครับ ตัวไบรอนเนี่ยก็ยอดฮิตอยู่แล้วนะทุกคน เล่นง่ายนะครับ damage แรง แถมยังขับไฟได้ด้วยนะครับ เป็น fighter สาย burst นั่นเองเนาะ อันนี้เพื่อนก็ฟาร์มจบแล้วนะครับ แต่น้องเขายังไม่สี่นะ น่าจะต้องรอเคลียร์อีก wave หนึ่งแล้วค่อยไปเติมนะครับ หลักๆเลยนะทุกคน offlane เนี่ยเวลาเราเคลียร์ wave นี้เสร็จเนี่ยก่อน 2 นาทีนะครับ เราก็จะไป standby ที่ object มังกรแล้วเนาะ อันนี้น้องเขาเลือกที่จะ warp ขึ้นมาเลน carry นะครับ มาช่วยเพื่อน ใครเคลียร์ก่อนนะครับ ก็จะได้ไปโซนก่อนนั่นเองเนาะไปได้ดักก่อนนะครับ ใครได้ดักก่อนก็จะมีความได้เปรียบมากกว่านะ แต่ตรงเนี้ยคือเป็นดอเรียโลมาเนาะ การยึดพื้นที่โซนเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับ ต้องให้ทาร่าเดินแทงเข้าไปนะครับ ก็จะได้พื้นที่โซนเอา object นะครับ อันนี้ได้ object ง่ายมากนะครับ อีกทีมไม่มีการมาแย่งเลยนะทุกคน เหมือนแบบปล่อยอะให้ทีมน้องเขาได้นะครับ ป่าน่าจะยังไม่พร้อมนะครับ เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้มาเนาะ แต่อันนี้คือ เข้ามาแทงเรียวมะเลยนะครับ มีไฟนะครับ แล้วก็เปิดไปที่เคนนะครับ โอ้โห เด้งรัวๆนะ โอ้โหฮายาลัมแต่ว่าสจวตฟรีนะแล้วช็อตนี้ได้ 5 ตัวนะครับ ถือเป็น fight ที่คุ้มมากนะครับ เราไม่ได้เปิดเขาก่อนด้วยนะ อันนี้เขาเข้ามาเปิดป่าเราก่อนนะครับ แล้วได้ kill เป็นทางด้านของสจวตนะครับ สจวตเกิดต้นเกมก็เล่นง่ายนะทุกคน ฝั่งโน้นเขาก็แท้ง2เหมือนกันนะครับ ทั้งมาลอดแล้วก็โอเมก้าเนาะ ดาร์ฟนี่พอๆกันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าต้นเกมใครทำดีกว่ากันนะทุกคน ตรงนี้เลียวม้ามารอแล้วนะครับ ตันมาหลอดไปไม่ถึงนะครับ ต้องถอยออกมาก่อน ระยะตันไบรอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ถ้าจะเข้าเนี่ยก็ต้องกะจังหวะให้ดีๆด้วยนะครับ บางทีมันตันไม่โดนมันก็ เข้าคอมโบไม่ได้อะเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเปิดไว้ที่ท่า2ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ulti หรือว่าท่า1นะทุกคน skill combo เข้าใจง่ายนะครับฮีโร่ตัวนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็จะเน้นเก็บ stack สีแดงให้เต็มหลอดก่อนเข้า fight นะครับ มันจะได้เกาะที่เยอะมากนะครับ ตอนเปิด ulti เนาะ ตอนนี้นะครับ draft คู่กลางเนี่ย CC จะไม่หนามากนะครับ น่าจะต้องพึ่ง CC จาก ไบรอนแล้วก็เรียวมะเนาะเวลา fight ใหญ่นะทุกคน เพราะว่าทาร่าเนี่ยมากสุดก็แค่ slow นะครับ ส่วนดอเรียเนี่ย ก็จะมี mini stun เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เท่ากับว่า มันไม่ได้เยอะเหมือนคู่กลางอีกฝั่งเนาะ คู่กลางอีกฝั่งเนี่ยจะเป็นโอเมก้าแล้วก็แรดนะครับ ซึ่ง CC เนี่ยจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับ fight นะครับว่าใครจะเป็นฝั่งได้เปิดก่อนนะครับ ถ้าได้เปิดก่อนเนี่ยจะมีความได้เปรียบเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ข้างล่างก็ เคลียร์ creep นะครับ offlane เน้นชนกันไม่ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแพ้นะครับ แล้วก็เคลียร์ก่อนไปเติมก่อนนะครับ จะมีความได้เปรียบ หรือไม่ก็รอเพื่อนมาเติมนะครับ แต่ตาเนี้ย carry เล่นอิสระมากนะครับฆ่าไป 5 ตัวละสจวตเกิดก็ชิวๆนะครับอ้าวแล้วด้านบนนะครับมีคนปล่อยป้อมนะครับ โอเมก้ากับฮายาก็ลอยเลยนะครับ ด้านล่างชิวๆอยู่แล้วนะครับชนกับมาลอด ไบรอนชนะทางแบบง่ายๆเลยนะทุกคน ชิ้นแรกก็จะขึ้นมาเป็น Spear of Longinus นะครับ ก็จะมีไอเทม damage 2ชิ้นเนาะอย่างที่ผมบอกไป แต่ตรงนี้ครับมากันบ้านนะครับแต่ก็เสีย tier 2ไปแล้วนะครับสจวต flick แปะแล้วยังไงครับไบรอนมี flick อยู่นะ ระยะน่าจะยังไม่ถึงนะครับก็เลยเปิดไม่ได้นะครับ ได้มา1ตัวนะครับแลกกับ2ป้อม ช็อตนี้ไม่ค่อยคุ้มนะทุกคน เอารู้สึกว่าฮายาจะไม่เห็นหรือเปล่า โอ้โห แต่เนี้ยไม่ใช่เซต damage ล้วนไงทุกคนก็ จะ burst ไม่ตายนะครับ ถ้าเป็นโบเคนเมื่อกี้ไม่แน่นะ ฮายาอาจจะล่วงได้นะครับ แต่เซตเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อ fight ใหญ่ๆโดยเฉพาะเลยนะครับ เน้นค้ำ fight อยู่ใน fight ได้นานนะครับ โหแล้วตรงกลางเสียไป2นะครับ flick เปิดเคนะทุกคนโอ้โห 4-1 ไม่ถือว่าลุมหรือเปล่าช็อตนี้ รอดด้วยนะครับโอ้โหแล้วได้ triple kill นะครับ ช็อตนี้เพื่อนมารับทันด้วยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเซตแทงนะครับอยู่ใน fight ได้นานเพื่อนมาเติมทันเนาะ6 นาทีแล้วนะครับในช่วงกลางเกม เบื้องต้นก็จะออกไอเทม damage มา2ชิ้นก่อนนะครับที่เหลือก็จะเป็นไอเทมแทงนะครับทุกคน ยังไม่รีบขึ้นไกอานะ ไม่มีใครเอาลงแล้วล่ะครับตอนนี้ ยืนฟาร์มได้แบบชิวๆเลยนะทุกคน ปลายฝั่งก็ไม่กล้ามา gank นะทุกคนเพราะว่า เคนเนี่ยเขา combo ชุดเดียวไม่ตายนะครับก็เลย ไบรอนเล่นสบายมากนะครับ ไม่มีใครทำอะไรได้นะ มาลอดก็ damage ยังไม่เยอะมากนะครับถึง gank 2ตัวเนี่ยเผลอๆอาจจะตายเองด้วยนะทุกคน ขึ้นมาเป็นดาบวีคแล้วนะครับตอนนี้ แค่นี้ก็รู้สึกว่ายังถึกอยู่เลยนะ แต่ rune เนี่ยไม่ใช่ rune tank ล้วนนะครับเป็น rune เจาะเกราะลอยเนาะ ที่ผมให้ดูต้นคลิปนะครับ ถ้าเป็น rune tank ล้วนเนี่ยโอ้โห ความถึกนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ชิ้นที่3นะครับก็น่าจะขึ้นเป็นไกอาแหละเนาะ ไกอาเกาะสะท้อนแล้วก็เกาะโอดินวิวด้วยนะครับ เซตของน้องเขามีโอดินด้วยเนาะ เวลาโดนตีก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ไอเทม key หลักของซูเปอร์แมนเลยนะ แต่ฮีโร่อื่นก็ออกได้นะครับทุกคน ตรงนี้โอเมก้าขี่สเก็ตบอร์ดนะไม่กล้าเข้านะ <laughs> ขี่มาทักทายนะครับแล้วก็ขี่กลับ โหโอเมก้าคนเดียวนะครับเรียบร้อยครับผม ถือว่าทาร่าเขาค้ำได้นานนะแล้วเข้าไปไม่ตายด้วยนะครับ ทาร่าใน patch นี้เนี่ยก็เป็นอีกฮีโร่ตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับเจอบ่อยนะช่วงนี้ ถูกปรับมาให้เก่งขึ้นนะครับ เอาง่ายๆถ้าไม่ใช่ฮายาเตะนะ แล้วเจอทาร่านะครับสู้ยากมากนะ ตาเนี้ยฮายายังเอาทาร่าแทบไม่ลงเลยนะครับ ด้วยของด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วเป็นทาร่าเลนกลางนะครับไม่ใช่ roam ของก็จะมาไวกว่าปกตินะครับเอาจริง comp นี้น่า draft ไปเล่นใน rank มากๆนะครับ แล้วคือ draft เหมือนล็อกไม่ให้แรดออกตัดเลือดนะแล้วถ้าแรดออกตัดเลือดเมื่อไหร่เนี่ย damage แรดจะหายไปเยอะเลยนะครับทาร่าก็จะ chill มากๆนะครับในเกมนี้ ดูดิทุกคน ค้ำแบบตีมาดิกูไม่ตายอ่ะนะครับ แล้วมีไบรอนช่วยแทงด้วยนะครับสจวตก็ยิงฟรีเลย เห็นไหมผัดกันแทงโอ้โห เป็นอะไรที่น่าเล่นมากนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไกอาแล้วนะครับ ชิ้นที่5นะครับจะขึ้นเป็นเกาะโอดินเนาะสจวตก็ไม่มีใครล้วงถึงนะ แหม และเกมไวด้วยนะทุกคน ทาร่าแบบยืนให้สกิดอะ ไม่เจ็บนะไม่ระคายเคืองนะครับยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะครับฮีโร่ตัวนี้ เกือบ10 นาทีนะทุกคนมาดูว่าจะได้บาแลกล่างหรือเปล่านะครับ ปล่อย dark มาที่เลนล่างนะ ยังไงครับ เคนติหนีแล้วนะครับ แต่ยังมีมันม่วงตัวเล็กตัวหนึ่งนะน่าจะขึ้นบ้านได้หรือเปล่า โอเมก้าออกมาค้ำครับน้องเขาก็เปิดที่โอเมก้าเลยนะครับสจวตเลือดไม่พร้อมนะเนี่ยครึ่งหลอดเองนั่นไงโดนแรดยัด รอดไหมผมไม่รอดนะครับ ได้แรดคืนมาโอ้โหแล้วแผงหลังทาร่ารับคนเดียวเลยนะทุกคน แทงให้แบบชิวๆอ่ะ แต่ก็ยังขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ ยังมีไฮยาเตะอยู่ ยังมี ตัวละลายอยู่นะครับ ไฟนี้4-4นะครับ ขึ้นได้หรือไม่ เคนอันติออกนะครับ ส่วนไหม ช็อตนี้ส่วนนะครับผม มาแล้วดอเรียรีให้ครับดอเรียรีอันติ2ที ตันโอเมก้าไปและ double kill ครับ เลือดเต็มหลอดแทบจะตลอดเวลาเลยเนี่ย โอ้โหเคน น่าสงสารมากนะเคนแบบ เบิร์ดใครไม่ตายเลยอะ และก็มากสุดแค่สจวตนะครับ เมื่อกี้สจวตครึ่งหลอดด้วยนะ ถ้าเต็มหลอดก็อาจจะโดนสจวตสวนนะ น่าสงสารมากนะครับ โอ้แล้วตานี้น้องวิวไม่ตายเลยนะครับ ฆ่า 9 ตาย 0 assist 7 นะครับ อันนี้ก็เป็นเซตกึ่ง tank กึ่ง damage นะทุกคน ซึ่งมือใหม่เนี่ยผมอยากให้เล่นเซตนี้นะ เพราะว่าการที่อยู่ใน fight ได้นานนะครับ มันมีโอกาสได้เยอะกว่าเนาะ ซึ่งเซต damage ล้วนถามว่าดีไหมมันก็ดีนะทุกคน แต่การอยู่ใน fight นานเนี่ยไม่เท่าเซตนี้นะครับ เผื่อโดนเปิดก่อนนะแล้วไม่ได้สวนเนี่ย damage ที่เราออกมาเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าเป็นเซตกึ่ง tank กึ่ง damage แบบเนี้ยมันอยู่ใน fight นานนะมันทำอะไรได้หลายอย่างทำจังหวะให้เพื่อนต่อได้นะครับ อันนี้ก็ 69 ดาวนะครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับ น้องวิวก็ฝากมา 3 ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ IG TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ 3 ช่องทางนี้ก็ไปติดตามน้องเขาได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไร คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ครับก่อนจะจบคลิปนะครับก็อยากจะแนะนำแว่นกรองแสงที่ทุกบ้านต้องมีนะครับก็คือแว่นออฟตัสเนาะที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็เป็นรุ่นท็อปนะครับขาเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเนาะแต่รุ่นรองท็อปเนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับขาแว่นจะเป็นพลาสติกนะครับแต่เลนส์เนี่ยคือเลนส์เดียวกันกับที่ผมใส่เลยนะครับช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ดีมากๆนะครับใครที่ชอบเล่นเกม หรือว่าอยู่กับงานหน้าจอคอมตลอดเวลาเนี่ยอยากจะแนะนำให้ซื้อแว่นกรองแสงติดไว้บ้านสัก1อันนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะได้ไม่ปวดตาเนาะลิงก์ใต้คลิปที่ผมปักนะครับเป็นลิงก์ของทางร้าน Official นะครับทุกคนก็ไปเลือกรูปทรงแว่นให้เข้ากับหน้าของเราก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยซื้อเนาะแต่รุ่นเนี้ยคือเป็นรุ่นราคาดีมากๆนะครับราคาไม่ถึง2ใบเทานะครับประโยชน์เท่ากันเลยนะทุกคนไปกดกันได้เลยนะครับ